สวัสดีค่ะ พบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับ topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ สิ่งรอบตัวเรา 2 ครั้งที่แล้วเราเรียนกันไปแล้วนะคะว่าสิ่งรอบตัวคืออะไร วันนี้เรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะ สิ่งรอบตัวเรา คือ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวที่เราสามารถมองเห็นได้ค่ะ วันนี้ teacher มีวิดีโอมาให้ student ดู อาจจะทำให้ student เข้าใจเรื่องสิ่งรอบตัวมากขึ้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพาไป
ตอนสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัว
สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน เปิดเทอมใหม่กันแล้วนะจ๊ะ ไหนๆก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกแล้ว วันนี้เราจะมีกิจกรรมแทนการเรียนปกติกันนะจ๊ะ
เย
เย้
้
กิจกรรมก็คือ การสำรวจหาสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวเราจ้ะ เอาละจ้า กิจกรรมที่เราทำกันเป็นเกมที่ชื่อว่า ตามหาสิ่งมีชีวิต โดยให้ทุกคนสำรวจในสนาม และหยิบสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตมาให้ครูดูกันนะจ๊ะ
แล้วพวกผมจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าอะไรเป็นสิ่งมีชีวิต อะไรเป็นสิ่งไม่มีชีวิตน่ะ
ครูจะยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ทุกคนก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูว่า มีคุณสมบัติเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่ครูยกตัวอย่างหรือเปล่านะ
แล้วสิ่งที่มีชีวิตที่เป็นตัวอย่างมันคืออะไรคะ
ก็คนยังไงล่ะจ๊ะ ทีนี้ก็ง่ายใช่ไหมล่ะ ลองคิดกันดูนะว่าตัวเรามีคุณสมบัติอะไรบ้าง อ้าว เริ่มได้
เฮ้ยชักช้าไม่ได้แล้วต้องรีบหยิบอะไรบ้างแล้ว อ่ะ นี่ละ
หืมลิปดาคิดว่าตุ๊กตานี้เป็นสิ่งมีชีวิตเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
งั้นลิปดาบอกครูหน่อยสิจ๊ะว่าตุ๊กตาตัวนี้มีคุณสมบัติอะไรที่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตอย่างคนเราบ้าง
ก็นี่ไงคะ มีแขน มีขา มีหัวเหมือนกันเลย
นั่นเรียกว่าโครงสร้างภายนอกจ้ะไม่ใช่คุณสมบัติหรอกนะ
เอ๊ะ แล้วคุณสมบัติต้องเป็นยังไงล่ะคะ
เมื่อตอนกลางวันลิปดาทำอะไรไปบ้างแล้วจ๊ะ
ก็กินข้าวกลางวันแล้วก็เล่น แล้วก็นอนกลางวันค่ะ
นั่นแหละจากการกินอาหารเป็นคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิต เราต้องกินอาหารเพื่อสร้างพลังงานไปทำกิจกรรมต่างๆแต่ตุ๊กตากินอาหารไม่ได้เลยก็เลยไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีชีวิตจ้ะ
ครูครับนี่ของโพล่าครับ
อะไรของนายอะโพล่าต้นไม้ใช่สิ่งมีชีวิตที่ไหนกันของลิปดายังใกล้เคียงกว่าอีกอะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตโพล่าหาเจอเป็นคนแรกเลยนะจ๊ะ
ทำไมล่ะคะครู ที่ของลิปดาไม่ใช่แต่โพล่าใช่ล่ะคะต้นไม้ก็ไม่เห็นกินอาหารได้สักหน่อยอะ
นี่ลิปดาต้นไม้ก็กินอาหารนะลืมที่ครูสอนแล้วเหรอ
ถึงต้นไม้จะไม่ได้มีปากเหมือนกับคนเราแต่ก็กินอาหารได้โดยการดูดซึมน้ำและอาหารผ่านทางรากยังไงล่ะจ๊ะ
แต่แค่กินอาหารได้อย่างเดียวลิปดาไม่ยอมรับหรอกว่าต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต
งั้นลองนึกดูกันอีกทีสินะคะว่า นอกจากการกินแล้วสิ่งมีชีวิตยังมีคุณสมบัติอะไรที่สำคัญอีก
หายใจครับสิ่งมีชีวิตต้องหายใจ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ต้นไม้หายใจได้ที่ไหนกันล่ะ
ขี้ลืมอีกแล้วนะลิปดาครูก็เคยสอนไปแล้วไงว่าต้นไม้น่ะหายใจทางใบลืมไปแล้วเหรอ
ไม่เอาอ่ะมีแต่คุณสมบัติที่เห็นไม่ชัดทั้งนั้นเลยเอาที่เห็นกันชัดๆสิ
งั้นก็การเจริญเติบโตเป็นยังไงจ๊ะ
การเจริญเติบโต
ลิปดากับโพล่าจำได้ใช่ไหมจ๊ะว่าตอนที่เริ่มปลูกต้นไม้มันจะเป็นเมล็ดก่อนแล้วค่อยๆงอกแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ละจ้ะที่เรียกว่าการเติบโตของสิ่งมีชีวิต
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะแต่ก็ยังไม่พอค่ะขออีกสักข้อหนึ่งได้ไหม
งั้นคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดๆก็คือสิ่งมีชีวิตสามารถเคลื่อนไหวได้จ้ะ
ไม่เห็นจะเคลื่อนไหวได้เลยนี่คะ
เคลื่อนไหวสิคะต้นไม้บางชนิดเคลื่อนไหวได้จนสังเกตเห็นได้ชัดแต่บางชนิดอาจจะเคลื่อนไหวน้อยจนมองไม่เห็นเรามาประดิษฐ์แว่นขยายจะได้สังเกตเห็นได้ชัดขึ้นดีกว่านะคะ
โอ้โหง่ายนิดเดียวเองใครๆก็ทำได้ DIY ง่ายนิดเดียว
แล้วลองไปดูที่ต้นมะยราบนี่จะได้เห็นการเคลื่อนไหวของต้นไม้ง่ายหน่อยไง
โอ้โหขยับจริงๆด้วย
เป็นยังไงล่ะจ๊ะลิปดายอมรับหรือยังว่าต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต
ยอมรับก็ได้ค่ะ
เย้ชนะแล้ว
ไม่ต้องมาดีใจเลยโพล่าแค่ฟลุกหรอกนะ
ลิปดาก็รีบไปหาดีกว่านะจ๊ะถ้าหาไม่เจออาจจะมีการบ้านเพิ่มก็ได้นะ
ว้ายไม่เอาละค่ะคุณครู
อ้าวรีบๆหน่อยนะเดี๋ยวจะเจอการบ้านเพิ่ม
อย่ามาล้อฉันเล่นนะโพล่า
และทุกคนจำกันได้ไหมคะว่า สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตแตกต่างกันยังไงบ้าง ลองมาทบทวนกันดูนะคะ ว่าสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะตรงกันข้ามกับสิ่งที่มีชีวิตดังนี้ 1. ไม่หายใจ 2. ไม่กินอาหาร 3. ไม่ขับถ่าย 4. ไม่เคลื่อนไหว 5. ไม่เจริญเติบโต 6. ไม่มีการสืบพันธุ์ 7. ไม่ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ และสิ่งที่ไม่มีชีวิตจะมีสองแบบคือ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น และสิ่งไม่มีชีวิตจากธรรมชาติ ทีนี้ทุกคนก็น่าจะแยกสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตได้แล้ว ก็ลองสำรวจสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา และวิเคราะห์ดูนะคะว่า อะไรเป็นสิ่งมีชีวิต อะไรเป็นสิ่งไม่มีชีวิต
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ คราวนี้ซิลเดนก็คงเข้าใจเรื่องสิ่งรอบตัวมากขึ้นแล้วนะคะ สิ่งรอบตัวเราแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ สิ่งมีชีวิตและ สิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ซิลเดนลองสังเกตภาพนี้นะคะ เห็นอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่เห็นเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตคะ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต โคมไฟเป็นสิ่งไม่มีชีวิต รั้วเป็นสิ่งไม่มีชีวิต คนเป็นสิ่งมีชีวิต แมวเป็นสิ่งมีชีวิต สุนัขเป็นสิ่งมีชีวิต ม้านั่งเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ถังขยะเป็นสิ่งไม่มีชีวิต คราวนี้เราลองไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ แบบฝึกหัด ให้ซิลเดนสังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัวว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งไหนเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ตัวอย่างเช่น ถ้าสังเกตเห็นเก้าอี้ เก้าอี้เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เก้าอี้เป็นสิ่งไม่มีชีวิต เราก็นำไปเติมช่องสิ่งไม่มีชีวิต ถ้าสังเกตเห็นแมว แมวเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ใช่แล้วค่ะ แมวเป็นสิ่งมีชีวิต ก็นำไปเติมช่องสิ่งมีชีวิตค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ วันนี้ teacher ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ